คำเตือน คลิปต่อไปนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น สมองน้อย of Destiny Present คุณกำลังเบื่อกับ Mega Man ภาคเดิมๆหรือไม่ ไม่ว่าจะรอเท่าไหร่ ภาคใหม่ก็ยังไม่ออกมา สมองน้อยขอเสนอ Thailand X Mega Man ฉีกกฎเดิมๆที่มีแต่บอสดินน้ำลมไฟ เพราะเรามีบอสใหม่ทั้งหมดหมดหมด ซึ่งเป็นฮีโร่ของใครๆหลายคน ไม่ว่าจะเป็น Chicken Woman เหนียวไก่ Life Man ซาตานแมน และอื่นๆอีกมากมาย และยังมีตัวละครลับ Podium Man และด่านใหม่ทั้งหมด อีกทั้งยังเพิ่ม ability ใหม่ๆ หลังจากที่ปราบบอสได้ เช่น Life Copy God Shipper Podium Throw และอื่นๆอีกมากมาย โทรสั่ง pre-order ได้แล้ว ที่เบอร์ 444 4โทร4 อยาก 4 โทรมา หรือเข้าไปเยี่ยมชม Facebook Fanpage ได้ที่ สมองน้อย of Destiny และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย เช่น โลโซฮัตซาด Red Alert ภาคใหม่ Storm of บั้งไฟ Mario vs Rabuna Man โทรเลย 444 4โทร 4 อยาก 4 โทรมา 444 4โทร 4 อยาก 4 โทรมา